ผมนายสุภัทรชัยวรรณแก้วชปสองสี่เลขที่สิบสี่วันนี้จะมาสาธิตวิธีการวัดขดลวดเทอร์โมฟิวส์ สวิตช์และสายไฟของเตารีดนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ต้องมีคือ มัลติมิเตอร์นะครับ โดยปรับไปที่ย่านวัด R คูณสิบนะครับ จากนั้นทำการ zero โอห์มนะครับ
เอาเลย
จากนั้นมาที่เตารีดนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะวัด ขดลวดของเตารีดนะครับ โดยสายสี โดยสายสีดำจิ้มไปที่ฝั่งซ้ายของขดลวดนะครับ สายสีแดงจิ้มไปที่ฝั่งขวานะครับ
ฝั่งเหนือฝั่งขวา
ขึ้นนะครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่า ใช้ไม่ได้ครับ ถ้าขึ้นก็ใช้ได้ครับ จากนั้นวัดสวิตช์นะครับ ถ้าเข็มขึ้นแปลว่าสวิตช์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ใช้ไม่ได้ครับ จากนั้น
เดี๋ยวมึงบ่ได้ปรับเลยวันนึง
จากนั้นมาวัดที่เทอร์โมฟิวส์นะครับ ถ้าเข็มขึ้นแปลว่าใช้ได้ครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ใช้ไม่ได้ครับ จากนั้นมาวัดสายไฟนะครับ ในสายใดก็ได้ครับ จิ้มไปที่ขั้วลายครับ แล้วก็ ลาก วัดนะครับ ไม่ขึ้นก็ใช้ได้ครับ
กระแสไหลผ่าน
กระแสไหลผ่านครับ
ไม่ขึ้นแสดงว่าใช้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ขึ้นก็ใช้ไม่ได้ครับ ต่อไปไปจิ้มสายกาวนะครับ เข็มขึ้นนะครับ กระแสไหลผ่านนะครับ จากนั้น เราทำอะไรต่อครับ
ตอนนึงอ่ะ
สิบวิเด้อสิบวิ
ผมนาย สุภัทรชัยวรรณแก้วชปสองสี่เลขที่สิบสี่ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้มาทานเลย เป็นงานรีวะ